ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะผู้เข้ารับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชคครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 29 กันยาเนาะครับเนาะเป็นวัน สัตนาคราช เป็นหยังคือว่ากันเด้ครับเป็นวันซึ่ง ที่เพิ่นสิบวงสรวงและบูชา พญานาคองค์ที่ปกปักรักษา พระธาตุพนมองค์พระธาตุพนมของเฮานี่ครับนี่ มื้อนี้ครับปู่นาคก็ได้มีโอกาสพาพี่น้องเข้ามา
ไปเปิดในนู้นดู
เบิ่ง มาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหมเขาเปิดแล้ว
ครับก็สิพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่ง
เปิดแล้ว อีกสัก5 นาที
ไปเรื่อยๆ
ไม่ได้เด้อ
ย่างไปทางใดดีหนุ่มเกษมชัย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีนมนะครับ มีแต่น้ำตาลนมกำลังมา
มาจากไหนครับ
ธาตุพนมอยู่แล้วครับ
ทั้งท้องอิ่มทั้งบุญนะครับ
ครับ
ว่า
เออ
เอา เอาไปติดท้ายเพลง
สิถ่ายไว้บ่
เอาไทยได้ผมไทยได้
เอออันนี้ก็ถ่ายแล้วเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเป็นโรงทานขนมปังปิ้ง
มารวมบุญนะครับโรงทาน พี่น้องได้มากกันได้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งทองสำหรับมื้อนี้นะครับวันนี้วัน
อิ่มบุญด้วย อิ่มท้องด้วย
วันนี้วันที่29เนาะ
29ครับ
ขึ้น5ค่ำเดือน11วัน
ครับ ปูนาคเขาก็นั่งอยู่ไกลๆพุ่น
เอาล่ะเอามา ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
มานะครับ
ฮ้อนก็อดเอา
รวยๆเฮงๆนะครับ
ครับนี่เป็นขนมปังครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ ขนมปังบ่ปูขนมปังปิ้งบ่ ขนมปังปิ้ง น้องอยู่ไหมขนมปังปิ้งเร็ว
กินไปคำนึงดอก ไปสอบ กินได้ไหมวะนายกิน
นี่เลยเพิ่นปิ้งใกล้ๆ
ทาน
ขนมปังปิ้งครับนี่ ไปพี่น้องพาพี่น้องเขาย่างเบิ่ง ครับก็พาพี่น้องย่างเลาะย่างเบิ่งกันนะครับเนาะนี่โอ้ยเป็นตาแซ่บกับพี่น้องหันเข้าไปก็แซ่บแซ่บของเพิ่นก็ได้
บูปีนี้เพิ่นจะมาหลายถึงเลยปีนี้ ข้างในจะเป็นข้างนอก
ครับก็ย่างไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเนาะ ย่างเบิ่งนี่โอ้ของไง ครับอันนี้ก็เป็นประตูทางเข้านะครับเนาะ ครับก็พาพี่น้องย่างเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ก็เป็น โต๊ะพิธีอีก โต๊ะหนึ่งนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็อีกเป็นชุดหนึ่งครับเพิ่นยังบ่ได้วางอุปกรณ์เทื่อครับพี่น้อง เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งเข้าไปคักบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง เป็น400-500 จุด ด้านนอกพุ่นก็เต็มไปเบิดเด้อครับ อันนี้พระอาจารย์เพิ่นก็กำลังตั้งพิธีอยู่นะครับเนาะ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งครับมันอยู่ในครับ จะพาพี่น้องมาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อน นะครับมาย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนนี่ครับ ครับก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันไปครับพี่น้อง แต่ละหม่องแต่ละหม่องนี่ แท่นพิธีสิบ่คือกันนะครับ
เจนลูกเพื่อนจับมือมันอย่างนี้ไหนหัวบ่เคยจับเถื่อ
ทางด้านในเนี่ยกำลังสวดมนต์กันนะครับเนาะ ด้านในนี่ก็คนก็เต็มเลยน้องพี่น้อง
สำหรับกำหนดการนะคะในวันสัตตนาคารำลึกปีที่
พาพี่น้องย่างเบิ่งสาธุเอา
65 นะคะ ประจำปีพ.ศ. 2565 นะคะ เวลา 18 นาฬิกานะคะ เหลือเวลาอีก ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงนิดๆนะคะ จะ
โอ้ยก็หวังว่าฝนเนาะสิบ่ตกพี่น้องเนาะ
เชิญได้เลยนะคะ จับจองพื้นที่ด้านในได้เลยนะคะ
ทางด้านนี้
มีเก้าอี้นะคะ
กำลังทำครับ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมบุญนะคะ มีเป็นจำนวนมากนะคะ
อธิบดีพญานาคราช
และในเวลา 19 นาฬิกา ประธานในพิธีจุดธูปเทียนนะคะ บูชาพระรัตนตรัย นะคะ ไหว้พระสมาทานศีลนะคะ พระสงฆ์เก้ารูป ประเคนพระพุทธมนต์นะคะ ในเวลา 20 นาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาที่ 1 โดยพระราชสิริวัฒนเจ้าคณะจังหวัดนครพนม กล่าวคำถวายผ้าไตรบูชาองค์พระธาตุพนม ถวายจตุปัจจัยไทยทาน กรวดน้ำ
โอ้ รู้สึกว่าท้องฟ้าครึ้มเข้า ครึ้มเข้า ครึ้มเข้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเนาะพี่น้อง ไหวบ่เนาะ อ้าว ซอยลูกซอยหลานเด้อปู่เด้อ ให้งานลุล่วงไปด้วยดี ครับ เบิ่งสังเกตท้องฟ้าครับพี่น้อง ฟ้าครึ้มไปเบิดละ ใกล้เวลาทำพิธีเข้ามา ฟ้าก็เริ่มครึ้ม ฟ้าเริ่มปิดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นบริเวณรอบๆ ขององค์พระธาตุพนมนะครับพี่น้อง โอ้ ฝนก็ตกครับแม่ป้าพ่อลุง โอ้ ฟ้าฝนก็บ่ใคร่เป็นใจปานใดเนาะพี่น้องเนาะครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับพี่น้อง ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ ที่เข้ารับชมทางช่องฟูเฟื่องนำโชค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ข้าก็สิขอยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ เนื่องจากว่าฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ